โอ้ วันนี้จะรอดไหมเนี่ย มืดตึ๊บมาเลย อ๋อ ถ้าตกก็แย่หน่อยอะ อือหือ แต่ลูก ตั้งอยู่ใกล้ทุเรียนด้วย อ๋อ วันนี้ก็ ถ้าตกก็แย่ เพราะว่าน้องอิ๋ว <laughs> น้องอิ๋วมาช่วยขายด้วย <laughs> ไปรับจากโรงเรียนมาเนี่ย ตามมาด้วยไม่ยอมอยู่บ้าน น้องอิ๋ว ทำไมไม่อยู่บ้าน ฮะ ไม่ มาทำไม ช่วยพ่อขายของเหรอ ฮะ ดูที่ฝนมืดตึ๊บมาแล้วนู่นเห็นไหมบอกว่าอย่ามาอย่ามาไง อืม เพิ่งมาถึงนะ รับจากโรงเรียนก็ตามมาด้วย น้องอิ๋ว ฝนมาแล้ว นัดนี้ก็ นัดใจอะนัดใจอยู่ นัดใจอยู่ กว้างนัดนี้กว้างเป็นปูนนะนัดเป็นปูน ไก่ต้มน้ำปลา มีทุกอย่างอะไก่อบโอ่ง โรตีทุเรียนทุเรียน แพ้ทุเรียนด้วยมาตั้งใกล้ทุเรียนเนี่ย <laughs> ที่นี่ไม่มีที่ประจำอะ ถ้ามาต้องมาหาที่เอง ต้องมาเดินหาที่อ่ะได้ที่ตรงไหนก็ต้องตั้งตรงนั้น เพราะเพราะมาสายด้วยไปรับน้องอ๋อมกับน้องอิ๋วที่โรงเรียนมา มาช่วยมาด้วยเนี่ย ลุกลุกขึ้นดิหยิบขายของดิ ขายเป็นเปล่า ฮะ เรียกลูกค้าดิเรียกลูกค้าดิ อ้าวลูกแม่ค้าก็ต้อง ต้องเก่งสิลูกแม่ค้า
คนถ่ายก็เรียกสิ
อะไรนะ
คนถ่ายก็เรียก
ฮะ
คนถ่ายก็เรียกสิ
เอา <laughs> เอาลูกแม่ค้าก็ต้องเรียกลูกค้าดิให้ลูกค้าซื้อขนมอะ ฮะ ถ้า ถ้ามาช่วยก็ต้องมา กินอะไรเปล่านี่มามานี่จะมาหาอะไรกินใช่ไหมนี่ นะ เดี๋ยวขายของก่อน นะช่วยขายของก่อนนะ อ่ะ ต้องรีบใส่ถุงให้หมด เดี๋ยวฝนตก ครับฝนตกก็จะได้เก็บง่ายๆ ใส่ถุงหมดแล้ว เมื่อกี้ใส่ไปขายไป ถ้าไม่ตกก็โชคดีไปนะ ตกวันเว้นวันก็ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็ไป หาน้องอาร์ม ทำขนมไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา ซึ่งก็มีคุณพี่เจนจากประเทศเมียนมา สั่งไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา เนื่องในวันเกิดของเขาพรุ่งนี้
ต้องไปส่งต่อบอกโอ้ไม่ต้องเดี๋ยวกูลองลองเดินไป มารถเอารถอะไรมา เออนะทุเรียนเนื้อดีเลยจ้า
ก็พอดีไม่ได้ ไม่ได้ไปหลายวันแล้วก็ พอดีมีคุณพี่เจนจากประเทศเมียนมา สั่งขนมไปเลี้ยง พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเขา เขาไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านหมอปลา
แม่เนื้อสองลูกก็ไปลูก
น้องอิ๋ว ฝนจะตกวิ่งเข้าไปอยู่ในรถแล้ว ให้อยู่กับแม่เขาก็ไม่อยู่ ตามพ่ออย่างเดียวครับ ไปรับกลับจากโรงเรียนก็ ไม่ไม่อยากจะอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้ ให้อยู่กับพี่อ๋อมก็ไม่อยู่ น้องอ๋อมเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว น้องอ๋อม น้องอิ๋วเริ่มเริ่มจะตามแล้ว
โอ้
ติดพ่อน้องอิ๋ว
ถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไม่ค่อยอยู่กับแม่หรอก ถ้าฝนไม่ตกคนก็เยอะ แต่ถ้าฝนตั้งเขามาลงเม็ดมาเนี่ยคนหายหมดเลยนะ อ่า นี่เป็นซอยยาว พอขายได้ครับพัดพัดนี้พอขายได้
นั่นก็ดี เนื้อดีดีอ่ะ
มัดใส่ถุงไว้เดี๋ยว ฝนตกก็จะได้เก็บง่ายๆฮะ ไม่ต้องรีบเก็บเรียงๆใส่ซิงค์แล้วก็ ไม่เปียกฝนดีแต่ถ้าอยู่ในถาดได้เก็บเก็บยากถ้าฝนตกนะ มัดใส่ถุงไว้ขาย ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท ใส่ถุงไว้ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท อันนี้ไม่มีแดดฮะ บรรยากาศครึ้ม ครึ้มมาก ท้องฟ้านี่ ดำทะมึนหมดเลยฮะ ไม่รู้จะลงจะลงตอนไหนฮะฝนนะ ก็ ภาวนาให้ขายของหมดก่อนค่อยตก <laughs> เดี๋ยวนั้นอะไรพี่ยี่สิบบาทแล้ว แม่น้องอาร์มก็ขายอยู่อีกนัดหนึ่ง ห่างห่างจากนี่ไปก็ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ ก็ ฝนตกก็มารถยนต์คันเดียวกัน ส่งแม่น้องอาร์มเสร็จก็เลยมาอีกนัดหนึ่ง นัดมันอยู่ทางเดียวกันนะ รับอะไรดีครับ ยี่สิบป้า ยี่สิบทุกอย่างเลย โดนัทน้ำตาล สี่สิบครับ เอาอะไรไหม อันนี้อันนี้ถุงนึง สามถุง หกสิบครับ ขอบคุณครับ